เนื่องจากสามีชาวญี่ปุ่นของฉันเป็นสุดยอดนักดื่มลำดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ขึ้นชื่อว่าสะใภ้ญี่ปุ่นโนหนึ่งอย่างดิฉันมีหรือจะห้ามสามีทำกับแกล้มให้ไปเลยสิคะคลิปนี้ก็จะเสนอเมนูซี่โครงหมูย่างนะคะ
และ ก็ คลิป
หรือสเปริบวัตถุดิบหลักแล้วก็เครื่องปรุงก็คือง่ายมากเลยนะคะทำตามที่ฉันทำเลยค่ะฉันก็จะใช้เนยในการย่างเพื่อเพิ่มความหอมให้เจ้าน้องซี่โครงนะคะ
ดิ
เมนูนี้สามารถเป็นได้ทั้งกับแกล้มแล้วก็กับข้าวเลยเด้อย่างเอาแค่สีพอสวยนะคะ แล้วก็เติมซอสที่เราผสมไว้เมื่อกี้ลงไป ตุ๋นน้องจนกว่าน้องจะสุกแล้วจ้าดูความฉ่ำซอสเล่นแสงของน้องสิก็คือน่ากินไม่ไหว
เสร็จ ก็
ราดซอสฉ่ำๆแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ดิฉันก็จะเตรียมกิมจิไว้ให้สามีด้วยนะคะ แล้วก็สลัดผักจะได้ช่วยตัดเลี่ยน และดูรักสุขภาพไปอีก แนะนำน้ำสลัดหน่อยค่ะได้เลยค่ะ ไม่ใช่สปอนใดๆ แต่น้องอร่อยจริงแคปหน้าจอแล้วไปซื้อตามได้เลยจ้ากดติดตามช่องนี้ไว้แล้วเจอกันเมนูถัดไปจ้า